การเอ็ดผ้าเอ็ดแผ่เอ็ดผ้าเอ็ดเครื่องนุ่งเครื่องห่มนะคะแล้วก็เป็นการแสดงออกถึงการได้มาซึ่งครอบครัวของคนผู้ไทยเฮานะคะอันดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เนาะ เดินกัน หงายจบจบวันนี้นะว่าผู้สาวผู้หลักคุ้มเหนือผู้หลักเพิ่นเข็นไฟลงโค้งเข็นไฟ กะวันนี้เฮาเราไปคุยสาวอยู่หุ่นเนาะสาวมันเหนือหุ่นลงโค้งได้วันนี้นะ โอ้ย ใจรับเด้อ ตาเบื่อแม่ผมแพง เอ้ยน้องนาง โอ้ยเดสาผู้ใดเอ๋ยไอ้เดียว ไอ้นี่ไอ้มาคอยหาน้องคือนกเจ้าคอยหาปลา
โอ้ย ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนมาทางปูนทางไก่คือละแมนผู้บ่าวละมาได้ละมาเนาะบัดนี้นะ
โอ้ยเดไอ้นี่แล้วไอ้มาคอยหาน้องคือนกทาคอยหาโคก
เอากุ้ย
โอ้ยหนอคกกะคกมีกวาง
ขันเด้
ทั้งกระทางมีเงินคอยหาน้องกะมีเอ็นคอยหาน้องกะมีเอ็นเย็นทั้งมือ น้องนาง มาเยอะไปคุยสาวมันเหนือลงโคกเห็นไฟได้หมดนี้นะ โอ้ย สาวผู้ไทยเอ๋ย ไอ้นี่แล้วไอ้นี่ไอ้มาค่อยหาน้องคือนกเจ้าค่อยหาปลา โอ้ยเดไอ้นี่แล้วไอ้มาค่อยหาน้องคือนกทาค่อยหาโคก โอ้ยเดคกกะคกมีกว้างคกกะคกมีกว้างทั้งกระทั่งมีเยินค่อยหาน้องก็มีเห็นค่อยหาน้องก็มีเห็น เย็นทั้งเมือง น้องนาง
โอ้ยน้อ ละบ่าว ผู้ไทยเอ๋ย ชายเอ๋ยพ้นว่าบ้านต่างบ้านไอ้ผัดยานมันมีเฮิงสันบ่ไอ ชายเอ๋ยคันว่าเมืองต่างเมืองไอ้ผัดยานมันหนีได้ ยามมือลมผัดไม่มันยังเติงเฮาสื่อเดียว เกลเบอร์มอนซอนเบอร์ไล เฝ้าผู้ไทยเอ๋ย
โอ้ย สาวผู้ไทยเอ้ย โอ้ยเด็กขันผู้จบแน่น้องขันผู้งามแน่น้องยืมเพศผู้ใดมานางเอ้ย โอ้ยเด็กสาวผู้ไทยเอ้ยขันผู้จบแน่น้องขันผู้งามแน่น้องยืมกาผู้ใดยาง โอ้ยเด็กไอ้นี่แหละไอ้ผู้ขี้ลายลายไอ้ผู้ขี้ลายลายขันยืมสร้างคนขี้มาขันยืมสร้างคนขี้มา น้องนางโอ้ยเดสาวไทยเอ้ยขันผู้จบแน่น้องขันผู้งามแน่น้องยืมเพศผู้เลอมาเด้หรือว่ายืมขาผู้เลอยังไอ้นี่แล้วไอ้ผู้ขี้ลายลายยืมสร้างเพิ่นขี้มาได้สาวผู้ไทยบ้านเหนือเอ้ย
โอเด้บ่าวผู้ไทยเอ้ย น้องนี่แล้วน้องนี่ปอดอ่อยซอยเสมอดังตอนตัดได้อายเอ้ยพระจะเป็นสาวมาก็มิได้ สายซ้อนก็แต่สอนสาวเงินมิได้เคอมาเกลกลุ่มกาจะเป็นพุ่มไม้ มิได้เคอ เกลกับบ่มีโอ้ยเว้าพญาก็มีเป็นอันว่าเคอเคิงเกลเคอเคิงกะตายจ้าได้อายเอ๋ยกันว่าเคอวายเกลเคอวายก็เลยเนา สู้เก่าน้องไล่ทิมก็แต่เหิงได้อายเอ๋ย
โอ้ย สาวผู้ไทยเอ้ย โอ้ยเดว่าไม่ได้คือเกลคือเดียวสั่งมาเป็นยับยางแท่นอม โอ้ยเดว่าไม่ได้ตารางกว้างว่าไม่ได้ตารางกว้างสั่งมาได้จับผู้ควายสั่งมาได้จับผู้ควาย แท่นอม โอ้ยเดสาวผู้ไทยเอ้ย ว่าไม่ได้คือเกลคือเดียวสั่งมาเป็นหยับยางแต่นอว่าไม่ได้ตารางกว้างสั่งมาได้ผูกควายเพิ่นว่าสาวผู้ไทย
โอ้ยน้อ ละเบา ผู้ไทยเอ๋ย เมื่อเยอะเพื่อละเมื่อน้ำนองดงเหนือคำดำนางได้ ขั้นน้ำโกกพอได้มอดำบ่ได้กะตา ดำไปสิหาเฮอเหลือเล่าพอได้หายเหลือเล่าพอได้ขายเออ
โอ้ย โอ้ย สาวภูไทเอ้ย โอ้ยเด อ้ายแล้ว อ้ายนี่มาผิดจะเดผิดเจอตั้งแต่บ้านตั้งบ้านมาเต้าห่างไกลเดียว โอ้ยเด อ้ายนี่แล้ว อ้ายอยากเที่ยวไปเล่น อ้ายอยากเที่ยวเมือเล่น เสือกินย่านเพิ่นซาแต่หลายสาวภูไทเอ้ย โอ้ยเด เสือกินโอกินควายเพิ่นซาเธอ เสือกินอ้ายเพิ่นซาไก่ ไทยรับลือ ซาเบอร์แม่ผมแพงเอ้ย น้องนา
โอเด้อ้ายเอ๋ย เมื่อเยอะ เมื่อเดอเมื่อนำน้องไปเก็บผักหวานอยู่ภูโลย อ้อ อันยอดผักหวานอ่อนโอยโซย เก็บแล้วก็ต่าวคืนได้อ้ายเอ๋ย เฮามาเดินทางโค้ง ทางดำมันโค้งโก้ง กำนันวงเป็นผู้ก่อ กำนันฮีบเป็นผู้สร้าง ทางโค้งจังแม่นงามแท้ได้อ้ายเอ๋ย
โอ้ยเด้ สาวภูไทเอ๋ย อ้ายนี่แล้ว อ้ายนี่ย่านไม่จริงจังโบ สีชมพูเจ้ามาว่าแต่ได้สาวภูไทเอ๋ย โอ้ยเด้ อ้ายนี่แล้ว ย่านคือตอกมัดกา ย่านคือตอกมัดกา ดำนาแล้วเย็บเจอตม ไทยลำลาม ถึงยามค่ำเพื่อละนอนนำทำ เพื่อละกำนมนอน เจ้าเด้
โอ้ย น้อละบ่าวภูไทเอ๋ย ไทยเอ๋ย น้องนี่ฟ้องคอยอ้าย คือนกเจ้าคอยหาปลาได้หลาย น้องนี่ฟ้องคอยอ้าย คือนกตาคอยหาโคก โอ้ย โคกกะโคกมีกว้าง ทางกะทางมีเยิน เหลียวหาอ้ายผาดมีเห็น เย็นทางเมือ
โอ้ยเด้ ผู้สาวเอ้ย บัดนี้กะดึกละได้มื้อนี้น่ะเนาะ อ้ายละขอลาเมือละเด้อผู้สาวเอ้ย โอ้ย โอ้ย สาวภูไทเอ้ย โอ้ยเด้ มาเยอะเพื่อละเมอนำไม้ เพื่อละเมอนำไม้ เธอเร็วๆ เฮอหีบยางในเด้อสาวภูไให้เอ้ย โอ้ยเด็กขันมนอดบนบกขันมันไอจีจูงดอกเออ โอ้ยเด็กขันมนอดบนสูงขันมันไอจีอุ้ม ขันบ่อุ้มก็อุ้มมีได้จีจมทิมนองเสือนามสายลับเกอตาเบอแม่ผมแพงเอ้ย น้องนา
โอ้ยกันจะมือแล้วก็ เอาจากบาทก่อนนะเนาะ โอ้ได้อายเอ๋ยเจ้าผู้หำเลอทรงเพื่อละสารกะตาซื้ อย่ามาไฟไม่บานเพื่อละหิ้วกะตาขลำเจ้าเด้อายเอ๋ย
โอ้ยเนาะโอ้ผู้สาวมันเหลือลูกโคคือเมาตอนนี้เนาะเอ้ยกินฮอดเด้เนาะ
เว้าเพื่อถ้าได้สาวกันเลย
บัดนี้ไอ้ละขอลาเมอละได้ผู้สาวเอ้ยครับก็อยู่ดีมีแห้ง
จ้า ดึกแล้ว แค่นจะนำผู้สาวก็นำได้เด้อสาวมีแต่คนสวยๆถ้าได้ แอนแอนมีพ่อก็นำมือคุยจะเฮินอยู่คำต่อเด้อค่ะเด้อเพื่อละเมอนำ
ครับอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สาววันเล่ามาลงโคเก็ตไฟให้เบิ่งเนาะ เกี่ยวกับลงโค